เบิกเนตรอมตะ ดูเหมือนแหล่งที่มาของพลังทางจิตวิญญาณที่ดุดันอยู่ที่นี่จริงๆ ฉันเกรงว่าไม่นานก่อนที่พลังทางจิตวิญญาณที่ดุดันจะบรรเทาลงโดยสิ้นเชิง กลับไปที่นิกายหลิงเจี้ยนกันเถอะ ห้องข้างนิกายหลิงเจี้ยน นี่ฉันอยู่ที่ไหน นายอยู่ในนิกายหลิงเจี้ยน ตื่นแล้วเหรอ ลีโซฟาน นายพาฉันมาที่นี่เหรอ บอกฉันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่นายพบกับมู่หลงหยุนไห่ มู่หลงหยุนไห่เหรอ ฉันเจอเขาเมื่อไหร่ ลีโซฟาน นายกำลังพูดเรื่องอะไร แม้ว่านายจะไม่คู่ควรที่จะเป็นเจ้าของป้ายของเจียนซือ แต่นายก็เข้าร่วมองค์กรคุ้มกันของเราแล้ว แน่นอน ฉันก็อยากทำภารกิจนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนมีบางอย่างเกิดขึ้นกลางคัน และหัวของฉันก็มึนนิดหน่อยจนถึงตอนนี้ เออ นายบอกว่านี่คือนิกายหลิงเจี้ยนเหรอ มู่หลงหยุนไห่ นายรู้จักอุบายเล็กๆนี่ด้วย ตามฉันมา เข้าไป หืม สวัสดี นาย นายคือเจียนซือ นั่นคือชื่อที่พวกเขาเรียกฉัน ฉันรู้ ฉันรู้ว่านายยังไม่ตาย ถึงแม้ว่าทุกคนจะบอกว่านายตายไปแล้ว ฉันยังเชื่อว่านายยังมีชีวิตอยู่ ใครทำหน้านายเป็นแผล นายไปอยู่ไหนมาตลอดหลายปีมานี้ ฉันขอโทษ ฉันนึกความทรงจำก่อนหน้านี้ไม่ออก นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น ทุกสิ่งที่นายพูดเป็นความจริงหรอ ทำไมฉันต้องโกหกนาย ตามที่นายบอก มู่หลงหยุนไห่ทำทั้งหมดนี่ ไม่รู้ว่าเขาจับเจียนซือได้ที่ไหนแล้วขัดเกลาเขาให้เป็นหุ่นเชิด หลังจากที่ฉันค้นพบมันโดยบังเอิญ ฉันก็ลบความทรงจำนี่ มู่หลงหยุนไห่เก่งจริงๆ ตามฉันกลับไปที่องค์กรคุ้มกัน ทุกคนจะต้องดีใจมากที่นายยังมีชีวิตอยู่
เขาไปกับนายไม่ได้ เขาเป็นศิษย์ของนิกายหลิงเจี้ยน ไม่มีใครสามารถพาเขาไปได้
เขาเป็นสมาชิกขององค์กรคุ้มกันด้วย เขาเป็นพี่ชายที่ดีที่สุดของฉันที่ผ่านความเป็นความตายมาด้วยกัน วันนี้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันจะพาเขาไปจากที่นี่
หากนายยืนกรานที่จะออกไป ก็ไม่เป็นไร ฉันอยากไปกับนายด้วย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ